อังกฤษเตรียมเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ซึ่งติดตั้งอาวุธความเร็วเหนือเสียง แม้จะมีข้อกังวลว่าอาจถูกเพิกถอนในการพิจารณาทบทวนด้านกลาโหมของพรรคแรงงาน ซึ่ง อังกฤษนะครับเขาก็ได้มีการจับมือกับหลายประเทศเพื่อที่จะสร้างเครื่องบินรบรุ่นใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่เหนือชั้นกว่า และก็ก้าวหน้าที่สุดในโลกนะครับจากการรายงานของทางกองทัพของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งไอเครื่องบินที่ว่าเนี่ยหรือว่าไอเครื่องบินรบที่มีการจับมือร่วมกันหลาย ๆ ประเทศในการผลิตมันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องบินรุ่นไหน มันจะมีชื่อว่าอะไร และโครงการที่เขาได้สร้างกันมาเนี่ยมันเป็นโครงการที่มีการร่วมมือกันของประเทศอะไรบ้าง เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ
I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE-LEEมีเรื่องเล่า ช่องที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาแสดงความคิดเห็นเปิดมุมมองของตัวเองกันล่ะครับ ตามการรายงานของลีอามอนเตเบโลนะครับผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวเมลออนไลน์ของประเทศอังกฤษนะครับได้มีการกล่าวไว้ว่าทาง RAF นะครับเตรียมเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นต่อไปในวันนี้หรือว่าในวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่าสหราชอาณาจักรเป็นศูนย์กลางในโครงการการออกแบบเครื่องบินขับไล่ที่ก้าวหน้าที่สุดในโลก อันนี้เป็นการเคลมของทางสำนักข่าวเมลออนไลน์นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสนธิสัญญาระหว่างประเทศกับประเทศ italy และประเทศญี่ปุ่นเอาละครับนี่แหละครับประเทศอังกฤษนะครับได้ไปจับมือกับ italy และก็ญี่ปุ่นในการพัฒนานะครับเครื่องบินรบรุ่นใหม่รุ่นนี้ขึ้นมาซึ่งเครื่องบินเจ็ต Tempest นะครับมีชื่อว่า Jet Tempest รุ่นใหม่นี้สามารถติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและอาวุธที่ใช้พลังงานสไตล์ Star Wars นอกจากนี้ยังมีปีกที่กว้างขึ้นและติดตั้งอุปกรณ์นะครับเพื่อช่วยให้นักบินหลบเลี่ยงเรดาร์ของศัตรูได้อีกด้วยโดยให้ข้อมูลมากกว่าระบบปัจจุบันถึง 10,000 เท่าเลยล่ะครับซึ่งฟังดูแล้วก็สามารถทำได้ดีมากๆนะครับ Tempest รุ่นนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเครื่องบินรบ Tempest จะมาปฏิวัติการสู้รบทางอากาศและทำให้กองทัพประเทศอังกฤษนี้มีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในระดับโลกในการทำสงครามทางอากาศนั่นเอง แต่มีข้อกังวลว่าเครื่องจักรดังกล่าวจะถูกตัดทิ้งในการพิจารณาการป้องกันประเทศของพรรคแรงงานหรือไม่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการถกเถียงกันภายในแล้วว่าเขาจะจัดการมันยังไงต่อดีกับไอ้เครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มีความกังวลว่าเครื่องจักรดังกล่าวนั้น หรือว่าเครื่องบินรบรุ่นดังกล่าวนั้น อาจถูกยกเลิกนะครับ ให้การทบทวนใหม่อีกครั้งของพรรคแรงงาน โดยนายลุคพอลลาร์ดนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าจะไม่ถูกต้องหากเขาสร้างอคติต่อผลลัพธ์จากการพิจารณาทบทวนการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์หรือว่า SDR โดยกล่าวในสุนทรพจน์ว่าอุปกรณ์ทางการทหารใดบ้างที่จำเป็นต่อการต่อสู้ในสงครามในอนาคตนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเครื่องบินรบ Tempest นะครับจะปฏิวัติการต่อสู้ทางอากาศ และทำให้สหราชอาณาจักรนั้นมีข้อได้เปรียบเหนือโลกในการทำสงครามนั่นเอง ลุคพอลลาร์ดรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าคงยังไม่ถูกต้องนะครับ หากเขาจะแสดงเจตจำนงต่อการทบทวนการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์หรือ SRD โดยกล่าวไว้ในสุนทรพจน์นะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ เพราะอะไรเลยนั่น เพราะมันจะทำให้เกิดช่องว่างความเป็นไปได้ ที่เครื่องบินอาจจะมีความเสี่ยงหากถูกตรวจสอบและตัดสินใจว่าการทุ่มเงินให้กับโครงการที่จะมอบเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ในช่วงทศวรรษที่ 2030 เท่านั้นไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดของการยับยั้งภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทันทีในสงครามกับประเทศรัสเซียนั่นเอง ซึ่งประเทศทั้ง 3 กลุ่มนะครับในกลุ่ม Global Combat Air Program นะครับหรือว่า GCAP นั่นเอง มีกำหนดการออกแบบดังกล่าวมาแสดงที่งาน Farnborough International Air Show นะครับในวันที่ 21 ที่ผ่านมา ร่วมกับหุ้นส่วนการผลิตหลักของพวกเขา นั่นก็คือบริษัท baesystem ของประเทศอังกฤษ บริษัท Leonardo ของประเทศ italy และบริษัท Mitsubishi Heavy Industry ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งเครื่องบินเหล่านี้จะนำขึ้นบินในศตวรรษหน้าเพื่อทดแทนเครื่องบิน Eurofighter Typhoon ที่กองทัพอากาศอังกฤษนะครับใช้มาตั้งแต่ปี 2003 แล้ว ซึ่ง GCAP หรือว่า GCAP นี้ได้รับการลงนามในเดือนธันวาคมนะครับ โดยถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ได้รับการอธิบายว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงระดับโลกอย่างมากๆ ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของ italy นะครับได้กล่าวไว้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่า โครงการนี้จะเปิดให้กับผู้อื่นได้ภายหลัง และประเทศซาอุดิอาระเบียก็ถือเป็นคู่แข่งด้วยเช่นกันนะครับในโครงการนี้ ซึ่งเฮอร์แมน เคนเซล กรรมการผู้บริหารบริษัท BAE System กล่าวว่าเครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้า ความโดดเด่นในการออกแบบ และการสร้างแนวคิดของเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตนั่นเอง เราจะดำเนินการทดสอบและพัฒนาการออกแบบต่อไป ขณะที่เรานั้นกำลังก้าวเข้าใกล้ขั้นตอนต่อไปของโครงการ ซึ่งเป็นคำกล่าวนะครับของเฮอร์แมน เคลเชนนะครับภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการสร้างเครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือเสียงช่วยสนับสนุนงานได้ประมาณ 3,500 ตำแหน่งในประเทศอังกฤษหรือว่าในสหราชอาณาจักรนั่นเอง ซึ่งมีการคาดการณ์ว่านะครับตัวเลขดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นได้อีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยผู้ผลิตเข้าร่วมโครงการนี้ยังรวมไปถึงบริษัทโรลส์รอยซ์อีกด้วยนะครับ และรัฐบาลอังกฤษได้จัดสรรเงินงบประมาณจำนวน 2,000 ล้านปอนด์สำหรับโครงการนี้จนถึงปี 2025 โดยนายจอห์นฮีลี่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับคนใหม่ของประเทศอังกฤษนี้จะพบกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศ italy ในสัปดาห์นี้เพื่อหารือเกี่ยวกับโครงการการพัฒนาเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ขึ้นมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังมีข้อกังวลนะครับที่เพิ่มมากขึ้นว่าพรรคแรงงานอาจจะไม่กลับมามุ่งมั่นกับโครงการดังกล่าวอีกต่อไปเพราะอะไรนะหรือเพราะการดำเนินการดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ได้ประกาศการทบทวนของกองกำลังทหารซึ่งจะนำโดยลอร์ดโรเบอร์สันอดีตเลขาธิการนาโต้นะครับแล้วก็พลเอกเซอร์ริชาร์ดบอรอนนะครับอดีตที่ปรึกษาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการวมไปถึงดร.ฟิโอนาฮิลแม้ว่านายฮีลี่นะครับจะกล่าวว่าผลการค้นพบดังกล่าวนะครับจะช่วยกำหนดรูปแบบการป้องกันประเทศในศตวรรษหน้าแต่เขาก็ยังได้ระบุถึงปัญหาต่างๆที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยทันทีในเวลาเดียวกันนะครับนักการเมืองที่ดำเนินการตรวจสอบและสร้างสมดุลระหว่างการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศในปัจจุบันและความสำคัญของการลงทุนในทักษะการผลิตเครื่องบินรบของรัฐนั่นเองซึ่งคำถามนะครับเกี่ยวกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ว่าจะมีการออกแบบของ3ประเทศนี้ก็คืออังกฤษญี่ปุ่น italy ถูกไหมเขาก็ตั้งคำถามไว้อีกครับว่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้จะมีการรับประกันอนาคตของโครงสร้างเครื่องบินระหว่างประเทศอังกฤษญี่ปุ่นและ italy เกิดขึ้นแม้ว่าโครงการนี้จะได้รับการรับรองอย่างหนักแน่นในรายงานการทบทวนการป้องกันประเทศฉบับปรับปรุงใหม่ของรัฐบาลชุดก่อนนะครับซึ่งการเผยแพร่นี้เมื่อปีที่แล้วเท่านั้นเป็นการเผยแพร่มาเมื่อปีที่แล้วเท่านั้นนะครับว่าจะเริ่มต้นโครงการนี้นะครับซึ่งนายพอลลาร์ดกล่าวว่าโปรแกรม GCAP นี้เป็นโปรแกรมที่สำคัญมากสำหรับเราเมื่อตอบคำถามในงานประชุมประจำปีเรื่องพลังงานทางอากาศและอวกาศที่จัดขึ้นในเมืองลอนดอนในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเขากล่าวว่านายฮีลี่จะพบกับคู่ค้าชาวญี่ปุ่นและก็ชาว italy ในสัปดาห์หน้าเพื่อเน้นย้ำเรื่องดังกล่าวนั่นเองก็คือโอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันให้ดีว่าเราจะตกลงกันยังไงดีระหว่าง3ประเทศนี้ว่าอังกฤษญี่ปุ่นแล้วก็ italy นะครับว่าเราจะตกลงกันยังไงดีกับศักยภาพที่เราจะออกแบบแล้วก็ผลิตเครื่องบินรบรุ่นนี้ขึ้นมานะครับโดยรัฐมนตรีนะครับได้มีการกล่าวเสริมว่าเราจำเป็นต้องมีศักยภาพที่ล้ำสมัยเราจำเป็นต้องแน่ใจว่าเมื่อเราจะซื้อระบบ highend เราจะดำเนินการในวิธีที่คุ้มต้นทุนที่สุดและนั่นก็คือการทำงานร่วมกับพันธมิตรของเราอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีกล่าวว่าการตรวจสอบด้านกลาโหมนั้นเป็นเพียงการตัดสินใจที่แตกต่างกันเขากล่าวว่าไม่ควรเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีจะพูดว่าคุณสามารถทบทวนได้แต่ผมจะบอกคุณ ในสุนทรพจน์เกี่ยวกับแพลตฟอร์มนี้ ซึ่งแพลตฟอร์มนั้นนะครับก็คือแพลตฟอร์มที่ได้มีการรายงานนะครับเกี่ยวกับเครื่องบินนะครับตั้งแต่ยูโรไต้ฝุ่นจนมาถึงเครื่องบินรบที่จะมีการพัฒนาหรือว่าเจ้า Tempest นี้นั่นเอง ซึ่งความคิดดังกล่าวนะครับเกิดขึ้น 1 วันหลังจากที่ศาสตราจารย์จัสตินบรอนผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของกองทัพอากาศอังกฤษตั้งคำถามเกี่ยวกับความฉลาด ของโครงการจัดซื้อจัดจ้างที่มีราคาสูงและยาวนาน โดยที่อาจจะเกิดสงครามโดยตรงกับรัสเซียในอนาคตก็เป็นได้ ในขณะเดียวกันนะครับกองทัพอังกฤษซึ่งเป็นกองทัพที่มีขนาดเล็กที่สุดตั้งแต่สมัยนโปเลียนเลย ประสบปัญหาการจัดสรรและการรักษากำลังพล ซึ่งเขาบอกว่าเราจะต้องได้รับการแก้ไขโดยทันที ซึ่งนะครับประเทศอังกฤษนะครับได้ใช้งบประมาณด้านกลาโหมกว่า 2.3% ของ GDP ของรัฐนะครับ ซึ่งอนุรักษ์นิยมนะครับชุดก่อนให้คำมั่นว่าเราจะใช้จ่ายให้ได้ประมาณ 2.5% ภายในปี 2030 และนายฮีลี่กับนายเดวิดเลมมี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับได้ให้คำมั่นในบทความสำหรับ The Daily Telegraph ว่าจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวโดยเร็วที่สุดนะครับก็คือจะเพิ่มงบประมาณนะครับจาก GDP เนี่ยในประเทศอังกฤษเนี่ยจาก 2.3% นะครับขึ้นมาเป็น 2.5% นะครับเพื่อยกให้กับทางกลาโหมหรือว่าทางกองทัพประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่านะครับนายพอลลาร์ดก็ยังมีการกล่าวว่าพรรคแรงงานนั้นจะไม่เพิ่มการใช้จ่ายด้านกองทัพเว้นเสียแต่ว่าจะสามารถเติบโตทางเศรษฐกิจได้ด้วยหรือว่าเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดมีการพัฒนาเครื่องบินรบขึ้นมาแล้วก็สามารถขายได้หรือว่ามีการจ้างงานหรือว่ามีการผลิตอะไรต่างๆนะครับที่มันเพิ่มทุนเพิ่มเศรษฐกิจในประเทศอังกฤษนะครับก็จะสนับสนุนแต่ถ้าว่าเอางบประมาณไปทุ่มแล้วก็สร้างเครื่องบินรบมาใช้เองอย่างเดียวหรือว่าใช้พัฒนาตัวเองอย่างเดียวไม่ได้ออกมาใช้ประโยชน์หรือว่าไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเขาบอกว่าเขาจะไม่สนับสนุนนั่นเองซึ่งการคาดการณ์เกี่ยวกับการตรวจสอบการใช้จ่ายด้านการทหารของพรรคแรงงานจะเสร็จสิ้นภายในกลางปี 2068 นั่นเองนะครับซึ่งโฆษก baesystem นะครับกล่าวในงานแถลงว่า Tempest จะเป็นโครงการ Global Combat Air Program จะรักษาขีดความสามารถในการรบทางอากาศที่สำคัญที่สุดของอธิปไตยและทำให้สหราชอาณาจักรนั้นสามารถควบคุมความมั่นคงของตนเองได้และสนับสนุนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สำคัญเพราะมีการจับมือกันหลายประเทศถูกไหมไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นและก็ italy นะครับและการรับมือภัยคุกคามในอนาคตขณะเดียวกันก็จะสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจรวมไปถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศอังกฤษอีกด้วยและโปรแกรมนี้มีการคาดว่าจะมีส่วนสนับสนุนมูลค่า 37,000 ล้านปอนด์ต่อเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรนะครับก่อนที่จะมีศักยภาพในการส่งออกเพิ่มเติมอย่างมีนัยยะสำคัญตลอดอายุของโครงการนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่แท้จริงสำหรับการเติบโตของประเทศแหละครับเอาล่ะครับถ้าเกิดว่าไอ้เครื่องบิน Tempest นี้นะครับได้มีการรวมตัวกันของประเทศญี่ปุ่นและประเทศ italy และก็สภาแรงงานหรือว่าพรรคแรงงานของประเทศอังกฤษนะครับยินยอมให้มีการจัดทำแล้วก็ พัฒนาเครื่องบินรบ Tempest นี้ขึ้นมานะครับผมว่าไอ้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆเลยซึ่งรูปภาพการออกแบบโครงสร้างดังกล่าวนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเพราะว่ามันมีปีกที่กว้างขึ้นถ้าไปเทียบกับ F-22 หรือว่า F-35 เนี่ยมันมีปีกที่กว้างกว่าและก็สามารถติดตั้งอาวุธอะไรได้เยอะกว่าแถมยังเป็นเครื่องบิน stealth ได้อีกด้วยนั่นเองแหละครับซึ่งตามการคาดคิดเลยว่าการคาดการณ์ในการผลิตเครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับทางประเทศอังกฤษนะครับหรือว่าทาง BAE นี้ได้มีการตกลงกับบริษัท Leonardo และก็ Mitsubishi นะครับว่า เราจะสร้างเครื่องบินรุ่นนี้นะครับให้เป็นเครื่องบินที่ล้ำสมัยมากที่สุดในโลกแล้วมันจะมากขนาดไหนอาจจะเป็นเครื่องบินรบ Generation 5.5 หรือเปล่าหรือว่าเป็น Generation 6 ไปเลยแต่ดูจากลักษณะหน้าตาอะไรต่างๆแล้วนะครับมันดูดีและน่าสนใจมากๆผมว่าสวยและดูล้ำกว่า F-22 อีกนั่นเองนะครับซึ่งเอาละครับข้อมูลว่าเครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนี้มันยังไม่ออกมานะครับเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นโครงการกันเท่านั้นนะครับมันยังไม่มีการระบุชี้แจงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำเครื่องบินรุ่นนี้มาทดลองหรือว่าการพัฒนาเกี่ยวกับเครื่องบินรุ่นนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันต่อไปในอนาคตแล้วกันนะครับเอาละครับเมื่อฟังมาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการจับมือกันระหว่าง italy อังกฤษและก็ญี่ปุ่นในการพัฒนาเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลกอย่างที่เขาได้ออกมากล่าวอ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าเจ้า Tempest นี้และยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันและที่สำคัญถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวของเครื่องบิน Tempest นี้มันน่าสนใจก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ผมจะเอาข้อมูลของเครื่องบินต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับสงครามที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับกองทัพต่างๆบนโลกใบนี้นะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่ผมจะนำมาอัปเดตต่อไปข้างหน้านะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้ครับเพราะว่าผมรออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนกันอยู่นั่นเองแหละครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้ละกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าอังกฤษทำได้มันก็เป็นเครื่องที่ดูสวยและน่าสนใจเหมือนกันนะไอ้เจ้า Tempest เนี่ย
Till I'm feeling okay. I think I'm going crazy.
Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?